อันยองอาเซโยพบกับเจเนลจากแคโย แค่คิดว่านะคะวันนี้เราจะเล่นเกม Roblox ซึ่ง ขออภัยที่เรามาที่เวลานี้ คือ เราไปดูเฟซเพลินไปหน่อย บวกกับดู สิ่ง บวกกับ อยู่ใน บิโก้เพลินไปหน่อย แล้วก็เลย เพิ่งมาไลฟ์ เวลานี้ เพิ่งมาไลฟ์เวลานี้ ไหนขอดูก่อนนะ ขอหาเพลงแป๊บนึง ขอหาเพลงแป๊บนึง น้องๆคนไหนไป
รถแห่สดออนไลน์
น้องๆคนไหน ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างบอกด้านได้นะ ส่วน คนอัดคลิปก็ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เล่นนะเพราะว่าอยู่บ้าน เล่นอยู่บ้านนอนเล่นเกมแล้วก็เข้าบีโก้ ดูนู่นดูนี่ในบีโก้แล้วก็ กิน หมูกระทะในวันครอบครัวแค่นั้นแหละ แต่นอกนั้นก็อยู่บ้านยาว อันนี้ เพราะว่ามันเป็นแมป พูดยังไงดีนะ มันเป็นแมป ที่มันคล้ายๆไอ้นั่นอะ ที่มันคล้ายๆเอ้ย นี่มันไอดีรองของเราฉัน ทุกคนนี่ไอดีรองของเราชุดนี้จำได้เลยเพราะว่าเป็นคนใส่เอง ส่วนผมก็เป็นคนใส่เอง แต่งเอง <laughs> อันนี้น่าจะ อุ้ยเจดีเราลองเราด้วย นี่ไอดีรองเราอุ้ยอันนี้ก็ไอดีรองเราอีก เดี๋ยวทำไมเจอแต่ไอดีรอง ทำไมเจอแต่ไอดีรอง งง ในไอดีรองของเรา เพราะว่าเราจำได้เพราะว่าเราแต่งเอง องค์ทรงเครื่อง ขอไปกับอาการกระตุกด้วยนะ เงินน่าจะไม่พอมั้ง ไม่พอหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะขอคิดก่อน เงินน่าจะไม่พอปะ เงินน่าจะไม่พอเพราะเงินมันไอ้นี่มันเยอะ <coughs> คิดอยู่ว่ามันยังไง เนี่ยเงินน่าจะเยอะ เหยียบไม่ได้น่าจะ เดี๋ยว นี่ก็นี่ฝาเอาจริงๆนะมีฝาแฝดสามเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคไม่ต้องสงสัยว่ารูปนี้มา รูปนี้คือใครที่เรามาไอ้นี่ เพราะว่าเราไปเจอรูป เราน่าจะเป็น เน็ตไอดอลของประเทศญี่ปุ่น โอ้ เยอะมาก เราต้องบินไปกับเขาบอกไม่แน่ใจ ถ้าบินไปได้ก็ดีเลย ไปด้วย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  ไปด้วย เอ้าไปได้ เฮ้ออยากจะไปด้วย มันรีเซ็ตตัวไม่ได้ ต้องกลับไปตรงนู้น พาไปที่ญี่ปุ่นแทนด้วยนะ ร่างที่สองของฉัน ทางนู้นเพียบเลย ทางนี้ก็เพียบ ทางนี้ ก็เพียบ เออเป็นอย่างนี้ก็ได้ อยากรู้ว่ามันบินไปไหน เท่านั้นแหละ อยากรู้ว่ามันบินไปไหน ไปหมดไหม ไม่บินไปไหน ดูไหน แล้วก็รอดู ต่อไปแป๊บนึงนะขอรอดูโอเคมันน่าจะหลุดออกจากแมปไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราดู ตั้งตารอตั้งตาดู มันหลุดออกจากแมปพิ้วไปนู่น ฟิว ฟิวไปนู่น อะไร อันนี้ห้องสำหรับพนักงานปะ น่าจะใช่ห้องสำหรับพนักงาน เราจะรีบไลฟ์ไม่ใช่แต่เราจะไปกินข้าวหิวข้าว เฮ้ยตั้งชื่อได้ด้วยขอตั้งชื่อแป๊บไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมินี้สนามบินไทยแอร์ไลน์ สนามบินไทยแอร์ไลน์บินไปทุก ประเทศ แป๊บหนึ่งนะเอ๊ะ ไม่ใช่แป๊บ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 นะโอเคไปละ เครื่องบิน บินไปทุกที่ทุกหนแห่งโดยสนามบินไทยแอร์ไลน์ ก็มีแต่สนามบินสุวรรณภูมิอันนี้สนามบินไทยแอร์ไลน์ <laughs> แต่ต่างจากเขานะ ไอไทยแอร์ไลน์กับ สุวรรณภูมิ รีบลงรีบไลฟ์รีบลงไลฟ์รีบไปกินข้าวก็รีบอาบน้ำไม่ใช่เวลาง่วง ง่วง อยากอาบน้ำแล้วก็อยาก อาบน้ำแล้วก็อยากนอนด้วย กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยนอน โอ้โห โอเค เอ๊ะ แบบมันคุ้นๆอ่ะ คุณรักเมีย มากมาย ไปทำอะไรข้างบน มันก็เดินลง ข้างบนมีอะไรน่าสนใจเหรอ ข้างบนมีโอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย